ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ โชคดีครับผม ผ่านจุดตัดบิ๊กซีนะครับราชบุรีครับ ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะให้ดู สะพานครึ่งนะครับที่กำลังก่อสร้างตอนนี้นะครับ นี่ครับต่อไปรถไฟก็จะวิ่งขึ้นบนนี้นะครับ เนี่ยครับสะพานครึ่งครับ เหมือนไททานิกไหมครับ <laughs> มองมันเผินนึกว่าไททานิก อีกนิดโพธารามสุดจัดประหลัดบอกใช่ครับผม ผ่านไปแล้วครับไททานิก ไหมไม่ใช่ครับ ผมก็เหมือนน้องครับเป็นคนที่รักรถไฟคนหนึ่งครับ แบ่งปันความสุขกันครับ ถ้าคนที่ชอบรถไฟจริงๆจะเข้าใจนะครับ เวลาดูคลิปนี่เวลาเดินทางกับรถไฟนี่มันเป็นอะไรที่แบบ มีความสุขมากเลยครับ ใช่ครับราชบุรีแล้วครับ ไม่ใหม่แล้วครับ <laughs> ไปเรื่องทำไมถึงป้ายใช่ไหม ดูแล้วคิดถึงบ้านเลยค่ะบ้านอยู่ที่ไหนครับผม อยู่ราชบุรีหรือเปล่าครับ ถ้าพี่ไปลงภูบัวเดี๋ยวผมไปรอรับ เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่า คนรับมา รอหรือยัง ไม่แน่ใจ อ๋อนครปฐมเหรอครับ เอานั้นแสดงว่าตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่นครปฐมเลยครับเนี่ย บ้านผมได้ยินเสียงรถไฟด้วยตอนนี้ ถ้าไมเนอร์ไม่ได้ยินก็แปลกแล้ว ราชบุรี ไปครับผมต้องลงที่นี่แล้วครับ เอามา น้องมารอรับแล้ว
ขบวนรถไฟเป็นชานชาลา111ขบวนรถชานเมืองขบวนที่352ขออภัยครับเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 351รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีครับ
โอ้ย 351นะครับ มาทำงานที่ใต้อ๋อครับไปจังหวัดโอ้สุราษฎร์เลยนะครับ โอ้ไปไกลครับ จุดถ่ายรูปบนสะพานข้ามทางรถไฟป่าไก่ จุดถ่ายรูปที่สวยอันดับหนึ่ง ที่บ่อตะคอก็สวยนะครับ ผมเคยนั่งไปบ้านกูดดูทะเลแล้วก็กลับอยากนั่งรถไฟ ผมก็เคยนั่งไปนะครับบ้านกูด ทะเลสวยผมชอบมากเลยบ้านกูด เรียบร้อยครับ